สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะนะคะ master ฟ้าหรือว่าอาจารย์ชัชนท ภูน้ำทรัพย์นะคะ Master Degree นะคะบริหารงานยุติธรรมหมอเกลิกค่ะนะคะ Bachelor นะคะนิติศาสตร์นิเทศศาสตร์ค่ะนะคะยินดีให้คำปรึกษาค่ะ Subscribe ไลค์แชร์ค่ะ มา อี พี นี้นะคะถึงคิวราศีธนูค่ะนะคะชาวธนูนะคะคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวานะคะถึงวันที่ สิบสาม มกราคมค่ะนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังราศีนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในเดือนตุลาคมค่ะนะคะดวงหน้าที่การงานช่วงนี้สุขสดใสซาบซ่านะพลังแรงแข็งแกร่งมากกับชาวราศีธนูค่ะคนรอบข้างให้ความช่วยเหลือนะคะการทำงานบอกได้เลยว่าเฮงปังปังเปิดค่ะนะคะได้รับการผลักดันได้รับการขึ้นตำแหน่งพรวดพรวดพรวดเลยค่ะจนคนข้างๆอิจฉานะคะนะคะมีเงินเข้ามาหลายทางมากเลยค่ะนะคะและสิ่งที่ทำเอาไว้จะผลิดอกออกผลด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ดวงทางด้านการเงินเป็นช่วงจังหวะการเงินดีมากๆสำหรับลัคนาราศีธนูนะคะควรเร่งรีบเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ค่ะช่วงนี้บอกได้เลยอะน้ำขึ้นให้รีบตัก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 เลยจ้ะแล้วก็ที่สำคัญตักเก็บโอ่งหลายๆโอ่งเนาะเหมือนคนเรามีกระเป๋ามีพ็อกเก็ตก็ต้องมีหลายๆที่นะคะเก็บไว้ไอ้เงินก้อนนี้นะระยะยาวระยะสั้นอันนี้เอาไว้เสี่ยงทายอะไรประมาณเนี้ยนะเออเพราะว่าราศีธนูจะบอดเรื่องนี้มากๆเลยเนาะ ดวงเรื่องความรักนะคะยังจะหาบทสรุปไม่ได้สำหรับชาวราศีธนูจ้ะนะจ๊ะลองหยุดค่ะนะคะแล้วตั้งหลักสักครั้งหนึ่งอาจจะได้เจอค่ะนะคะแต่ช่วงนี้ยังคงยังไม่เจอนะจ๊ะเรื่องความรักไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ค่ะนะคะทางด้านสุขภาพนะแข็งแรงค่ะนะคะแต่อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะลองพักผ่อนให้เพียงพอและดื่มน้ำเยอะๆนะคะอาการเวียนศีรษะจะดีขึ้นค่ะนะคะ ในเรื่องของข้อระวังทางด้านสุขภาพนะคะบางครั้งนะคะ จะได้เป็นทุกขลาภค่ะนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เออนะคะเพราะว่าแม่มีทางแก้เคล็ดค่ะนะคะสำหรับสิ่งเหล่านี้นะคะเสริมพลัง ให้ความทุกข์นั้นลดน้อยลงค่ะนะคะง่ายนิดเดียวค่ะนะคะ ไปช่วยเหลือมูลนิธิผู้ที่ประสบภัยนะคะ ไอ้พี่ปอพี่อะไรก็ได้มันจะได้ไม่เอ่ยชื่อเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเชียร์ท่านใดท่านหนึ่งที่ใดที่หนึ่งเนาะอันไหนก็ได้ด้วยผ้าห่อศพนะคะหรือว่าทำบุญเทกระจาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยได้ค่ะนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดสัญญาณแจ้งเตือนจาก Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อที่จะไม่พลาดการลงอัปโหลดคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ติดตามแม่ฟ้าด้วยค่ะนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ฟ้าค่ะแม่ฟ้าพยากรณ์ Hudaangels ในช่อง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ